สวัสดีค่ะคินฐิติค่ะ วันนี้คินฐิติจะมารีวิวเป็นตลับทองทรงพระสมเด็จนะคะ หรือว่าจะเป็นพระรุ่นอื่นก็ได้นะคะ ซึ่งใบนี้นะคะ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 11 กรัมนะคะ 11.58 กรัมนะคะ ก็ไม่หนักมากนะคะเผื่อพี่ๆท่านไหนตามหาอยู่นะคะ ตลับทองแบบไม่หนักมาก แล้วก็ใส่พระสมเด็จได้นะคะชื่ออันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า เขาก็จะเป็นดีไซน์แบบเรียบๆไม่ยกซุ้มนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็ปิดสนิทดีนะคะ เดี๋ยวคิน zoom in ให้เห็น detail นี่นะคะ ด้านหนึ่ง แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ห่วงต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ แล้วก็ด้านล่าง โอ้ น้องโฟกัสแป๊บหนึ่งนะคะ ด้านล่างบานพับต่างๆ ใช้งานได้ตามปกติไม่มีรอยฉีกขาดใดๆ ส่วนด้านหลังนะคะ เดี๋ยวคินขอดูด้านหลังก่อนว่ามันฝั่งไหน <laughs> มึนนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็น เหมือนกับด้านหน้าเลยก็จะเรียบๆนะคะ ด้วยดีไซน์ที่เขาแบบเรียบๆไม่ได้ยกซุ้มนะคะ เขาก็เลยน้ำหนักของเขาก็ไม่ได้หนักมากนะคะ 11.58 กรัมนะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนห้อยหลายใบนะคะ ห้อยหลายองค์นะคะ ก็จะได้เรียกว่า สบายๆนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะคินเปิดวัดด้านใน ขนาดความกว้างด้านในนะคะ จะอยู่ที่ 3.05 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงด้านในอยู่ที่ 4.35 นะคะ ขนาดความกว้างที่หน้าจอนะคะ เดี๋ยวคินวัดหน้าจอให้นะคะ ขนาดความกว้างที่หน้าจออยู่ที่ 2.55 เซนนะคะ แล้วก็ความสูงของหน้าจออยู่ที่ 3.9 เซนนะคะ ก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ตลับทองใส่พระสมเด็จใบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้ ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งสอบถามได้ทาง LINE @TK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำคินฐิติก็ยินดีรับเช่าวันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ